อ่าสบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะ มื้อนี้ก็ได้ลงมา หาพ่อใหญ่พงนี่แหละพี่น้องเอ้ย ตอนเช้าพ่อวันก็ไปเลือกตั้งพี่น้องมื้อนี้อยู่เมืองลาวเพิ่นเลือกตั้งพี่น้องอืมก็เลยบ่ได้ลงมาให้แต่แม่น้อยลงมา อ่า การคลิปนี้ก็สิมาล่ม น้ำพ่อใหญ่พงนี่แหละ นี่ก็พระในเมียนพี่น้องเอ้ย ตอนแรกเพิ่นเพิ่นเมียนเอาไอ้เฮ็ดขอกไก่เนาะ อืม
แล้วก็ว่า ใช้ก็ขึ้นไปหาไก่เลยก็
อืม
หาสองตัวสามตัว
เด้ หาซื้อมาได้หลายเป็นหยัง
โอ้เงินสองแสนเพิ่นให้นั่นแหละพอได้มันเป็นแล้วมันตีเป็นนะนะ
เลี้ยง เออ คือว่า ซี เอฟ ซี นั่น อันนี้ก็ เรือนชาติบ้านซ่อมก็แล้วแหละเนาะ ยังขาดแต่ไฟ อืมความคิดพอวันก็ คิดว่า เงิน เดือนออกแล้วเงิน YouTube ออกเนี่ยจังสิมาซื้อเพราะว่าเดือนนี้ก็ ยอดวิวก็คือโอเคอยู่เนาะยอดวิวโอเคอยู่ก็พอพอ พอสิไล่ โซลาร์เซลล์ให้เพิ่น บัดนี้บังเอิญก็ ความคิดพอวันจังซั่นเด้ อืมเรื่องโซลาร์เซลล์เรื่องไอ้หลอดไฟ อันเพราะว่าก็สิซื้อแบบ หลอดหนึงแหละบ่หลอดหนึงเป็นแผงอันนี้แหละหลอดหนึง เพราะว่าคันซื้อมันชุดใหญ่มันก็แพงแต่เดี๋ยวจังนึงอยู่ป่าดงเนี่ยมันก็บ่ได้ เอ่อมันก็ปาบ่ได้แล้วเขามาลักเอาเอ่อ คันซื้อต้องได้ซื้อสองอันพี่น้องเอ้ย เข้าใจนำเนาะพี่น้องเนาะซื้อสองอัน ให้เราแน่แล้วก็ให้พ่อพ่อใหญ่เจ้าของที่เนี่ยเพราะเราก็ไต่ตะเกียงเนาะเพราะวันคิดจังซั่น อืม คิดแต่พุ่นละ วันนี้ก็โอเค ก็ดีใจในมื้อนี้เพราะว่า มี เอฟ ซี อยู่อเมริกาเพิ่นซื้อเพิ่นบอกบอก บอกหน้าพี่น้องเอ้ย ฝากเงินมาให้ ให้เพิ่นหกแสน ฝากเงินมาให้ร้อยหนึ่ง แล้วก็ให้เพิ่นหกแสนน่ะให้พ่อวันนี่สามแสน อ่า เฉพาะพ่อวันก็ได้ร่วมนำเพิ่น ร่วมนำเจ้าของเงินเพิ่นเพิ่นบุมาซั่นเด้ แล้วว่าเป็นไปได้บ่ว่า สิซื้อไอ้แผงโซลาร์เซลล์นั่น ให้ครอบครัวเพิ่นนี่นะ อ่าต้องซื้อเพิ่นก็ว่า โอเค ของโซลาร์เซลล์ก็ตกอยู่ประมาณก็ ซื้อสองอันน่ะ ตกประมาณอยู่ สี่พัน สี่พัน กว่าบาทบ่ทันไปถามน่ะ ส่วนที่เหลือก็พ่อวันก็สิเติมเติมใส่พี่น้องเอ้ยอืมพ่อวันก็บ่เอาหรอกเงินอัน สามแสน นั่นก็ สิม่วนใส่กับของเพิ่นนี่แหละ ไปซื้อ เพิ่นก็เออโอเคเพิ่นเพราะว่าอันมันมืด เดี๋ยวนี้มันมืดเนาะ พอได้ใช้ได้ซอยอืมลมนำเพิ่นเพิ่นก็ว่าโอเคตกลงเพิ่น อยู่อเมริกานะพี่น้องเอ้ยอยู่อเมริกาเพิ่นบ่ออกน้ำเพิ่นบ่ให้ออกน้ำก็ขอบคุณขอบใจหลายกับเพิ่นเนาะ แล้วก็พ่อวันก็สิร่วม ร่วมนำจัก ร่วมนำกับประมาณพันกว่าบาทนี่แหละ ที่เดียวที่แรกก็สิถาคือว่าถาแหละ YouTube เงิน YouTube ออก <laughs> เพราะว่ายอดวิวก็ โอเคอยู่กับ พ่อที่ว่าสามารถซื้อให้เราได้นะ อืม มันก็อดบ่ได้ก็มันมากับผู้ที่จ่ายเอกับเพิ่นโอนเงินมาให้ก็ว่าเออคิดว่า ส่ำนี้ก็สิออก เพิ่มใจว่าเดี๋ยวเราก็เฮ็ดบุญนำกันเออ เนาะไปไหนเอาบ่ไฟน่ะ
เอา เอาไฟแล้ว
สดใสเลยพี่น้องกันหน้าตาสดใส อันลูกลูกน้องท่องก็น้องพ่อเพิ่นแม่น้อยเพิ่นพาไป F มี เอฟ ซี คนลาวมา พาไปกินอัน กินอยู่ไอ้กินข้าวผัดข้าวหยังพุ่นน่ะอยู่นอกพุ่นน่ะจะได้เพิ่นมาส่ง อืม มีแต่ว่า คือสิล่ะพี่น้องเอ้ย เพราะว่า คือลุงเราเจ้าของที่ลุงอันเราก็ อยู่คนเดียวเนาะก็แต่ตะเกียงอยู่ วันนี้เฮาก็ซื้ออันเดียวมันก็บ่คือ แม่นบ่แม่นบ่พวกนี้
แม่แล้ว
โย่เจ้ามาอาศัยเพิ่นมาอาศัยเพิ่นว่า หุงเครื่องกับเพิ่นสิว่า
อืมแม่นแล้ว
มัน บ่คือนะก็ได้ว่าอีตนเราเราก็อยู่คนเดียวพ่อเฒ่าน่ะ เราเป็นพนักงานบริษัท แต่เรามาเฝ้าเรามาเฝ้าที่ดินอยู่นี่เราอนุญาตให้นี่แหละก็ว่า แล้วเราก็ช่วยเหลือหลายทางนี้นะเฮาก็ต้องได้ช่วยเหลือเราคือกัน เนาะอ้ายเนาะ
เจ้าเจ้าเจ้า
เออ ให้มันมันจังมันจะคือนะพี่น้องเอ้ย
เจ้าเจ้า
เพราะ นี่แหละจังหน่อยก็สิออกไป สิไปขอเงินแม่น้อยเพิ่มจักพันหนึ่งอะ <laughs> สิออกไปซื้อสิออกไปซื้อตอนแรก สิมาติดให้ สิมาติดให้เรา ได้ใส่มือแดงเลยพี่น้องเอ้ย ไปไหนไปเลือกตั้งว่ามื้อนี้
ไปไปก็
เด้อ
เพิ่นให้ไป สกอน
โอ
เพิ่นบ่ให้ไปไปชนเพิ่นแหละ
้ โอ
ไปบอกเพิ่นบอกให้แหละอย่ากลับก่อนเพิ่นว่า
้ อ๋อ
เดี๋ยวจะเว้ากันไหมเพิ่นว่า
อืม อืม
ของเขา เลือกเอาแต่ชุม
นอนฝันดีบ่เมื่อคืนนี่
โอ้ฟันบ่ดีบ่ได้แล้วของ
ฮะ F เอฟ ซี เพิ่นเพิ่นคอมเมนต์ว่าฝันดีบ่ขึ้นเฮือนใหม่ว่าซั่น
โอ้ฟันดีแล้วก็เฮินใหม่
มีมีตัวดีมีตัวดีบ่วะ
<laughs> คุณเฮินใหม่เฮินอย่างงอนโอ้จดจดแจ้งหมดแล้ว ตะเวนออก
เมื่อคืนนี่ก็โทรมาหาผมเมื่อคืนนี่ก่อนก่อนสินอนก็โทรมาหาผมก็ถามว่าเออกินข้าวกินน้ำแล้วบ่
โอ้
ก็โทรมาตั้งตบ่ทันนอนได้ก่อนนอนบ่ยังเนาะ
ยัง
เออโทรมาถามข่าวต้องต้องโทรมาเช็คซุมื้อแหละเพราะว่ามีโทรศัพท์น่ะคันโทรศัพท์เรื่องโทรศัพท์เนี่ยก็แบตเบิดก็เอาไปสากที่เรือนข่อย
เจ้าเจ้า
อืม บัดนี้สิมาเว้าเรื่อง ลูกสองคนพี่น้อง เดี๋ยวนี้เพิ่นมันมักสิย่างขึ้นไปหาไปทางเฮือนไปอันนั้นหาน้องนัดหาแม่น้อยหาหาพ่อวันน่ะ พ่อวันนั่น ย่าน เพิ่นย่างไปคันว่าอยากไปนั่นเด้อข่อยบอกเจ้าเด้อ คันเราอยากไปลูกอยากไปนั่นให้เจ้าหันขี่รถไปส่ง บ่ให้เขาย่างไปเพราะว่ามันในป่าในดงย่าน เห็นบ่
แม่นแล้วพอ
คือเมื่อวานนี่มันบอกเมื่อวานนี่ ข่อยก็นั่งเฮ็ดไอ้อันนี้น้ำเพิ่นอยู่บัดถามหาลูกบ่เห็น ถามหาลูกว่าเอ้า ลูกสองคนเพิ่นย่างลัดป่าออกไปพุ่นพอวันออกไปไปเห็นอยู่เฮือนเพิ่นอ้าวมาได้จะได้นำหาอยู่ทางพี่ว่าซั่น หากแม่นที่จริงนะเพิ่นบ่ย้านแต่ว่าเฮาเป็นผู้เฮาย้านในป่าดงออกไปนี่
ธรรมดาแล้วแม่นแล้ว
แม่น พยายามคันว่าถามว่าให้บอกเราว่า คันจะออกไปน่ะต้องบอกพ่อให้เจ้าขี่รถจักรไปส่งเรา เรื่องมาส่งเรื่องกลับหั่นสิมาส่งเองก็ได้หรือว่าซั่นจะไปไปรับ
จ้ะจ้ะ
แล้วแต่ความสะดวกเออเพราะว่าเราก็บ่มีหมู่มันเวลาเสาร์อาทิตย์เราก็บ่มีเราให้เราไป ให้จะไปส่งเรา ตัวที่อันนั้นก็สิเอาแบบ ออโตเมติกเนี่ยพี่น้องเอ้ย ตอนแรกมาเปิดเอง แล้วก็ ตอนแจ้งมันปิดเองแล้วก็เฮาสิเปิดสิปิดก็ได้มันมีรีโมทพี่น้อง ผ่อนแห้งผ่อนคอยหลอดไฟเนี่ยพอไปเบิ่งมาเรียบร้อยแล้ว วันที่แรกก็พอวันก็คิดอยู่มีเงินก็ซื้ออะไรแต่เครื่องเดียว <laughs> ก็เลยอยากซื้อสองเครื่องก็ถากันยังโชคดีเนาะคือพอวันเว้าเนี่ย เอาก็ขอขอบใจ เอฟ ซี ใจดีที่อยู่อเมริกาเพิ่นฝากเงินมาให้เนาะ เออก็ขอขอบใจเพิ่นขอให้เพิ่นเจริญเจริญเนาะแล้วก็ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนแหละคือการเบิดให้ ขอบอกขอบใจหลาย ที่ว่ามาช่วยเหลือจนได้ส่ำนี้แหละพี่น้อง ว่าให้ซอยให้สุดก็สุดซะเอาขอบใจเพิ่นเบิ่งหั่น เอฟซีอยู่อเมริกานะเออ
อ้าวขอบใจ สาธุ
เออ
สบายดีทุกคู่ทุกคน
อืม
นี่แหละพอวันลงมาเฮือนมา
ให้เจริญเจริญเนาะ อืม
มาเฮือนมาชาติแล้วก็ ให้ค้ำให้คูณมูลขึ้นให้ คิดสิ่งใดให้ได้สิ่งนั้นสมดังปรารถนาคิดเงินให้ได้เงินคิดคำให้ได้คำ
อืม อืม
ให้มันสมดังให้มาค้ำมันคูณมูลขึ้นเลยสาธุ
แม่น แม่น ข้อยเห็นเจ้าได้ก็ดีใจเห็นบ่
โอ้เอาธรรมดาแล้วเอา
เออข้อยก็ดีใจเพราะว่าข้อยคิดมาแต่ที่แรกเห็นบ่ข้อยมาที่แรกอะลูกเจ้าบ่อยากถามนำข้อยเลย ข้อยว่าโอ้ยผู้นึงอยู่นั่นถามพ่อว่าไสล่ะ
เออเอา
บ่ปากบ่ตอนนี้เพิ่นก็ดีแล้วเห็นพ่อหวานแม่น้อยเอ้ยนัดจังซี่ก็โอเค
อืม
อืมมีแต่ว่ามื้อแลงได้ ได้ได้ไต่ไฟเลยมื้อแลงสิมาติดต่อติดตั้งให้เลย คันทันได้พี่น้องเอ้ยคันบ่ทันก็มื้ออื่นเช้ามื้ออื่นแต่เช้า เนี่ย บรรยากาศดีเลยพี่น้อง
อ๋อ
ไปได้อยู่เฮือนใหม่แล้วมื้อกินข้าวก็ยังมื้อเช้าน่ะ
ว้าก็ไปเอา
หึไปเอาอยู่ไส
ปลาน้องถึงนี่
โอ้ไปหว่านแหเอาปลาบ่โอ
เออ้ ว่านชาวบ้านคัน
คักคัก ไล่อยู่บ่โอ
ไหนพอ้
ปลาคอน้อยบ่
เออนะพวกคน
โอ้น้องบกน้องบกบกหั่นบ่
เออนะน้องบกนะ
เออแล้วก็รู้เลยไปหากินหาปูหาปลาให้ลูกกิน
ธรรมชาติก่อนวะ
เออหากินในธรรมชาติเนาะ อืม
เอา
คักแล้วคักแล้วสู้ๆนั่นเด้เกิดมาเกิดใหม่
เออไว้เลย
บางทีก็ เอฟ ซี เพิ่นมายาม เอฟ ซี แต่มันมันมันยามเพิ่นซื้อของมาฝาก เออซื้อของมาฝาก
นม นมแพบ
เพิ่นกับลูก
ขนม
เบิ่งในคลิปแม่น้อยเด้อพี่น้องเด้อพอพอวันบ่อยู่พอวันมาก็โทรหาแม่น้อยมาเฮือนโทรหาแม่น้อยว่าแม่น้อยไปไสว่าเพิ่นว่าเขามาพี่ เอฟ ซี มาเนี่ยพา เอฟ ซี มาก็โอเค เพราะว่าพอวันไปเลือกตั้งแต่เช้าพุ่น <laughs> แล้วก็สิเอาขึ้นเทิง มี เอฟ ซี ก็คอมเมนต์มาหลายนี่เนี่ยก็สิตัดให้พี่น้องเอ้ย เพราะว่าถามเพิ่นเพิ่นว่าบ่ตัดบ่ตัดบ่ตัดว่ายามฝนน้ำมันสิไหลเข้าคือเพิ่นว่าเนี่ยน้ำไหลเข้าคือเพิ่นว่า มันสิไหลเข้าในตอนเลยตัดถิ่มเลยเพิ่นจะพง นี่ อันบ่ตัดน่ะน้ำมันสิไหลตามมันขั้นน่ะตามมันเข้าไปเข้าไปในเฮือน
โอ้
แล้วสิหาคันใดมาตัด ไปเอาตัดออกโลดมันจะงาม หรือว่าจะได้เสียดาย เสียดายยามฝนเจ้าน้ำมันไหลเข้าในเด้อ
โอ้
อืมตัดออกบ่เป็นหยังหรอกตัดออกส่วนที่เหลือเขาก็เป็นอย่างอื่น เงามื้อแลงฟังมึงออกไปข้างนอกกันคันว่าหานว่าท่านปิดก็สิซื้อเขาบ่เลยติดตั้งเพิ่นเลยพี่น้องอยากให้เพิ่นใส่ไฟไวๆพี่น้องเพราะมันแจ้งในอยู่ในปลายโลกพี่น้องเอ้ย อืมพร้อมทั้งพ่อเฒ่านะพ่อเฒ่าเราก็อยู่ของเรา เงินเดือนเราก็บ่หลายแล้วเงินเดือนเราล้านปลายกีบพี่น้องเอ้ย เออ ล้านปลายกีบเงินเดือนเรา เราก็เฮ็ดอยู่พอเราก็เฮ็ด เฮ็ดเวียกอยู่บริษัทนี่ประมาณสามหลายปีเลยพี่น้องเอ้ย คนฮักคนแพงนี่แหละกับพ่อวันเนี่ยแต่แต่ได้แต่ไรแล้ว โอเคพี่น้องคลิปนี้ก็ สิขอลาพี่และน้องไปก่อนเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องพ่อวัน tks และช่องน้องนัทพ่อวันเมียน้อยแล้วก็ช่องน้องนัท tks น้องนิว tks อืม อ่ะ ท้ายสุดก็ ขอให้ เอฟ ซี ทุกคน มีสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองอย่าเจ็บอย่าไข้เด้ออืมเจริญเจริญอ่ะ อวยพรเพิ่นได้ อวยพร เอฟ ซี ไลน์จ้ะ
สาธุ อันนี้แหละ
อ่า
ที่น้องลงมายามก็
อืม
ให้มัน สุขภาพเข้มแข็งให้อยู่ดีมีแห้งให้ค้ำให้คูณเงินขึ้น
อืม อืม
ให้อยู่ดีมีแห้งคิดสิ่งใดให้ได้สิ่งนั้นสมดังปรารถนา
อืม
ขึ้นเงินให้ได้เงินขึ้นคำให้ได้คำให้ขึ้นทองให้ได้ทองสาธุเด้
อ่าโอเคบ๊ายบายคลิปหน้าเจอกันเนาะตอนแรกพี่น้อง
อบ๊ายบาย